สวัสดีค่ะ คริสตี้ กิ๊บสันค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะในฐานะที่คริสตี้เป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นฝรั่งนะคะ ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจกับเด็กไทยแล้วก็เยาวชนไทยมากๆเลยนะคะ มีความคิดมีไอเดียเยอะแยะนะคะ ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมแม้อาจจะเป็นในโรงเรียนหรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะ ที่เราได้มีโอกาสไปร่วมงานการกุศลนะคะ หรือว่างานในโรงเรียนก็ได้มีโอกาสที่จะนั่งพูดคุยกับเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นนะคะ ก็รู้สึกประทับใจตลอดนะคะ เพราะว่ามีไอเดียที่ดี แล้วก็ เป็นไอเดียที่สร้างสรรค์ด้วย ก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีโครงการนี้นะคะ เด็กบันดาลใจนะคะ เด็กเยาวชนไทยจะได้มีโอกาสที่จะ มอบความคิดหรือว่าไอเดียดีๆ ต่างๆ ที่เขามีอยู่ในใจมีอยู่ในสมองมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีพื้นที่ในการแสดงออกนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆกับโครงการนี้ค่ะคริสตี้อยากจะเชิญชวนนะคะ น้องๆ เด็กๆ เยาวชนทุกๆ คนนะคะ เข้าไปกดไลค์เลยนะคะ ใน Facebook เด็กบันดาลใจนะคะ พิมพ์เข้าไปนะคะ ทั้งในมือถือทั้งในคอมพิวเตอร์ใน iPad นะคะแล้วก็เชิญเพื่อนๆด้วยนะคะ พ่อแม่พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะคะ เข้าไปดูกดไลค์แล้วก็แชร์ความคิดเห็นของเรานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกรู้ว่าน้องๆ มีไอเดียที่ดีเยอะมากเลยนะคะ อยากให้พวกเราได้มีโอกาสที่จะพบกับเพื่อนๆใหม่นะคะ ได้มีโอกาสที่จะแลกความคิดเห็นกันนะคะ ก็มีไอเดียดีๆนะคะ อะไรที่เก็บไว้ในใจมานานแล้วนะคะ เข้าไปกดไลค์และข่าวดีๆสำหรับน้องๆทุกๆคนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 ของเดือนนี้นะคะ 22 ถึง 24 พฤษภาคมที่ Airport Link มักกะสันนะคะ น้องๆสามารถที่จะเข้าไปร่วมงานดีๆ สนุกสนาน มีกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ มีเพื่อนๆ เยาวชน ศิลปินดารานักร้องที่จะเข้าไปร่วมงานนี้ด้วยนะคะ ใครมีไอเดียดีๆ หรือว่าอยากจะพบปะกับเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกๆคนเข้าไปร่วมงานดีๆนะคะ ที่มักกะสันนะคะ Airport Link มักกะสันนะคะ เชิญชวนเข้าไปเลยค่ะ